สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดท้ายบทครับ สำหรับในข้อที่5นะครับถ้า a นั้นเป็นมุมแหลมครับแล้วเขากำหนดให้ tan a บวกกับ1ส่วนด้วย cos a หารด้วย tan a ลบ1ส่วนด้วย cos a มีค่าเท่ากับลบ5จงหาค่าของ sin a นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าอันดับแรกนั้นถ้าเรามาวิเคราะห์ตรงนี้นะครับจะพบว่าการที่เราให้ a นั้นเป็นมุมแหลมนะครับแสดงว่าเราจะต้องมีการวาดภาพกันก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราวาดภาพแล้วภาพที่ได้ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากอัตราส่วนตรีโกณมิตินั้นนะครับเราจะต้องพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เนื่องจากให้ A เป็นมุมแหลมนะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะกำหนดให้บริเวณนี้ครับเป็นมุมที่เราสนใจหรือมุม A ที่เราต้องการนั่นเองเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับมุม A ก็จะเรียกว่าข้ามใช่ไหมครับให้เป็นด้านที่เป็น A เล็กตรงนี้ไว้นะครับด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากครับให้เป็นตัว C ไว้ตรงนี้นะครับซึ่งจะเรียกด้านนี้ว่าฉากและที่เหลืออยู่ก็คือด้านชิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้นั่นก็คือโจทย์นั้นนะครับ เขาให้เราหา sin A เพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดกันก่อนว่า sin A ตัวนี้นะครับ sin A นั้นจะต้องมีค่าเท่ากับการเอาอะไรครับ ข้ามไปหารด้วยด้านไหนเอ่ย ข้ามหารด้วยฉากนั่นเองเพราะฉะนั้นข้ามของเราในที่นี้นะครับจากรูปก็จะเป็นตัว A หารด้วยฉากก็คือตัว C แปลว่าเราต้องหา A ส่วนด้วย C ให้เจอนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำยังไง ไปดูกันเลยครับ นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากรูปนะครับแล้วก็จากสิ่งที่โจทย์กำหนดนั้น tan A ของเรานะครับตรงนี้ที่เขาให้มา เราเอามาลองแทนค่าด้วยข้ามหารด้วยชิดใช่ไหมครับข้ามก็คือ A ชิดก็คือด้าน B เพราะฉะนั้นแทนของเราก็คือ A ส่วนด้วย B นั่นเอง จากนั้นครับตรงนี้โจทย์กำหนดให้มี cos A ด้วย cos ก็คือชิดหารด้วยฉากถูกต้องไหมครับดังนั้นชิดก็คือ b แล้วก็ฉากก็คือ c นั่นเองจากนั้นครับเราก็จะเอา a หารด้วย b กับ b หารด้วย c ตัวนี้ครับไปแทนในสมการนะครับตรงนี้จะพบว่าเมื่อเราแทนค่าลงไปทั้งหมดตรงนี้นั้น1ส่วนด้วย cos a cos a มีค่าเท่ากับ b ส่วนด้วย c เพราะฉะนั้นถ้า1ส่วน cos a ก็จะหมายความว่าเราจะต้องทำการสลับนะครับจากเศษเป็นส่วนและจากส่วนเป็นเศษของ b ส่วน c ตรงนี้ก็จะกลายเป็น c ส่วน b แล้วก็ c ส่วน b ที่อยู่ข้างล่างแบบนี้นั่นเอง โอเคไหมครับจากนั้นเราจะเห็นว่านะครับถ้าเรานะครับเอามาบวกกันนะครับเราก็จะนำตัวเศษนะครับมาบวกกันได้เลยนะครับก็ส่วนด้วย b ที่อยู่ด้านล่าง ตัวส่วนข้างล่างตัวนี้ครับเราก็จะนำตัวด้านบนก็คือ a ลบ c ไปลบกันบริเวณนี้ แล้วเราก็จะหารด้วย b นั่นเอง ซึ่ง ทั้ง2อันนี้นะครับทั้งบนและข้างล่างต่างหารด้วย b นะครับเราก็เลยทำการตัดอะซิดิเฮบาบาบึบบับ ก็จะเหลือเฉพาะตัวเศษก็คือ a บวก c ตัวข้างล่างก็คือ a ลบ c นั่นเอง จากนั้นครับก็ทำการฟูนไฟย้ายข้างอะซิลิบึม a ลบ c ขึ้นไปที่เลขลบ5นะครับเราก็จะได้บรรทัดนี้ออกมานั่นเอง จากนั้นครับก็ทำการคลายกระจูนคูณกระจายลบ5นะครับเข้าไปบริเวณด้านในตรงนี้ ก็จะได้เป็นลบ 5a นะครับลบ5เจอกับลบ4ก็จะกลายเป็นบวก 5c ตรงนี้นั่นเอง สังเกตไหมครับว่าเราจะเห็นว่าเราจะมีตัวแปร a นะครับกับตัวแปร c ดังนั้นเลยย้ายตัว a ครับไปไว้ด้วยกัน a ครับเมื่อเอาลบ5ย้ายมาบวกเข้าก็จะกลายเป็น 6a จากนั้นครับฝั่งขวามีอยู่ 5a ทำการย้ายสมโนครัวอีนาง c มาลบออก 1c ก็จะเหลือเป็น 4c นั่นเองใช่ไหมครับจากนั้นครับโจทย์ของเรานะครับที่เราได้วงกลมไว้ตั้งแต่ตอนแรกเราต้องการเอา a นั้นเข้าอัตราส่วนกับตัว c เพราะฉะนั้นเรามี a กับ c แล้วนะครับเราก็ทำการย้ายข้างอีนาง c มาหาร a ตรงนี้นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างอีนาง6นะครับมาไว้ตรงนี้ก็ทำการตัดทอนโดยใช้แม่2ครับ2 2 4 2 3 6แสดงว่า a หาร c ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วนด้วย3นั่นเองและแน่นอนว่า a ส่วน c ของเรานั้นคือค่าของ sin a นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจึงมาสรุปคำตอบตรงนี้ได้นะครับว่า sin a ของเราก็มีค่าเท่ากับ2หารด้วย3นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่6กันนะครับเขาบอกว่าจากรูปนั้นนะครับกำหนดให้มุม BAD ครับมีค่าเท่ากับ75องศาแล้วก็ให้ AC ครับมีความยาวก็คือ3 square root 3นั่นเองถ้ามุม2คูณ B ครับลบกับมุม D dog นะครับมีค่าเท่ากับมุม BAD แล้วนะครับเขาให้หาความยาวของด้าน BD นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเขียนรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆลงในรูปที่เรามีกันก่อนนะครับ นะครับเมื่อเราได้เติม ตัวเลขต่างๆลงไปนะครับก็จะพบว่าตรงนี้ครับมุม BAD นะครับก็คือบริเวณมุมนี้นะครับมีขนาดเท่ากับ75องศาความยาวของ AC ก็คือบริเวณนี้นะครับก็จะยาว3 square root 3นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็มาดูกันว่าแล้วตรงที่ผมเขียนว่า60กับ45นั้นมันมาจากไหนและมาได้อย่างไรเราไปดูคำตอบไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ ออกมาก็จะได้ดังนี้นะครับเรามาพิจารณากันก่อนว่าสิ่งที่เขากำหนดมานะครับอันดับแรกนั้นเขาให้มุม2คูณ b มุม b นะครับลบกับมุม d จะมีค่าเท่ากับมุมนี้ ซึ่งมุมนี้นะครับโจทย์นั้นกำหนดมาแล้วก็คือ75องศานั่นเอง แปลว่าตัวนี้คือสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับคุณครูก็เลยเขียนไว้ตรงนี้ต่อจากนั้นครับเราก็จะมาพิจารณาที่สามเหลี่ยมใหญ่ตรงนี้นะครับเรามาพิจารณากันก่อน เราก็จะพบว่าถ้านะครับเราเอา มุม B นะครับบวกกับมุม D แน่นอนว่ามุม B กับมุม D ก็คือหมายถึงบริเวณนี้นะครับซึ่งเมื่อบวกกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับ105 องศาเหตุผลก็คือตรงนี้ครับมีไปแล้ว75 องศาถูกไหมครับมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องเท่ากับ180ฉะนั้นมุมนี้ครับก็คือมุม B กับมุม D จะต้องรวมกันแล้วได้105 องศานั่นเองโอเคนะครับจาก2สมการที่เรามีนะครับเราจะพบว่าตรงนี้มีอยู่ลบ d นะครับตรงนี้มีอยู่บวก d ตรงนี้ถ้าเราเอาสมการ2อันนี้มาทำการอซิเดเฮบาบารวมกันมันก็จะทำการตัดทอนหรือหักล้างมุม d ออกไปก่อนเราก็จะได้ว่า 2b ตัวนี้จะบวกกับ 1b กลายเป็นมุม 3b นั่นเองฝั่งขวามือครับก็เอาตรงนี้รวมกันก็จะเป็น180 องศาทำการย้ายสมณครัวอีนางเลข3มาหารนะครับทำการตัดทอนบลึบปึ๊บปั๊บแสดงว่ามุม B ของเราก็คือมุม60 องศาที่ผมเขียนบริเวณนี้นั่นเองและแน่นอนว่าถ้ามุม B ตัวนี้คือ60ครับมุมที่เหลืออยู่ก็คือมุมทางมุม D ตัวนี้ก็จะเป็น45 องศาตามที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นั่นเองโอเคนะครับ จากนั้นครับสิ่งที่เราต้องการก็คือความยาวของ BD ถ้าสังเกตนะครับความยาวของ BD ก็คือความยาวบริเวณนี้แน่นอนว่าเราจะต้องอาศัยการมองสามเหลี่ยมรูปนี้ครับแล้วหาความยาวของด้าน x กับการมองสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วหาความยาวของด้านตัวแปร y แล้วนำ y กับ x ตัวนี้มาทำการรวมกันนั่นเองโอเคไหมครับซึ่งอันดับแรกครับในที่นี้ผมนั้นให้เราศึกษาหรือให้เด็กๆทุกคนพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปนี้กันก่อนนะครับจะพบว่าถ้าเราพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับจะพบว่าแทนของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับเอาข้ามหารด้วยชิดนั่นเองถูกต้องไหมครับดังนั้นแทน60ข้ามนะครับข้ามก็คือบริเวณที่ เราเป็นเขียนเป็น3 square root 3ตัวนี้ครับหารด้วยชิดก็คือ x นั่นเองนะครับเมื่อเราแทนค่าก็จะกลายเป็น3 square root 3หารด้วย x ครับส่วนแทน60นั้นมีค่าเท่ากับ square root 3ใช่ไหมครับต้องการค่า x ครับเลยทำการคูณอเฟลเฟลเฟยคูณ x ย้ายไปแล้วไฟอีนาง root 3ย้ายลงมาหารทำการตัดทอนบลึบปึ๊บปั๊บเป๊ะปะจวด <laughs> ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นเลข3นั่นเองพี่น้องเอ๋ยต่อไปครับเราได้ x แล้วว่ามีค่าเท่ากับ3ครับเดี๋ยวคุณครูเอามาเขียนไว้บริเวณตรงนี้ก่อนนะครับตัวนี้คือเลข3นั่นเองจากนั้นหน้าที่ของทุกๆคนนะครับก็ไปหาค่าของ y โดยพิจารณาจากสามเหลี่ยมรูปใหม่คือสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองเดี๋ยว y จะออกมาเป็นยังไงเราไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะพิจารณาที่สามเหลี่ยม ADC ครับก็คือบริเวณสามเหลี่ยมรูปนี้นั่นเองโดยเราจะให้มุมที่เราพิจารณาก็คือมุม45องศานั่นเองนะครับแน่นอนว่าเราต้องการค่า y แต่เรารู้ด้านนี้ก็คือด้านข้าม ข้ามหารด้วย y ก็คือชิดคำตอบออกมาเลยใช้ค่าของแทน45องศานั่นเองนะครับเนื่องจากข้อนี้นะครับเราจะพบว่าข้ามหารด้วยชิดของเรานั้นข้ามก็คือ3 square root 3หารด้วยชิดก็คือตัว y แทน45นั้นมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างคูณอัฟเฟลเฟลเฟยครับก็จะได้ออกมาเป็น y มีค่าเท่ากับ3 square root 3นั่นเองโจทย์ต้องการให้เราหาค่า ส่วนของเส้นตรง BD ครับเราเลยเอาค่า y กับค่า x ตัวนี้มาทำการรวมกันจึงได้คำตอบออกมาเป็น3บวกกับ3 square root 3หน่วยนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 4 กันเลยนะครับเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยม XYZ นั้นนะครับมีมุม x นั้นเท่ากับ15องศาครับมุม y เท่ากับ135องศาและความยาวของด้าน XZ นั้นมีค่าเท่ากับ8นิ้วจงหาว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีค่าเท่าไหร่โดยประมาณนะครับอันดับแรกแสดงว่าข้อนี้เราจะต้องมาสร้างรูปกันก่อนจากโจทย์นะครับเขากำหนดว่ามุม x กับมุม y นั้นต้องมีขนาดมุมนะครับเป็นเท่านี้แปลว่ารูปนี้นั้นจะต้องถูกฟิกตายตัวนะครับซึ่งสามารถที่จะวาดภาพออกมาได้ดังต่อไปนี้ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากกำหนดให้สามเหลี่ยมนั้นเป็น x y z มุมที่เป็นมุม15องศาก็คือมุม x ครับอยู่บริเวณนี้ นะครับจากนั้นครับเราจะพบว่ามุม y ของเราก็คือตรงนี้ครับคือ135องศาและแน่นอนครับว่ามุมที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือมุมของ z นั้นจะต้องมีค่าเท่ากับ30องศานั่นเองเนื่องจากมุมภายในรวมกันทั้ง3มุมนี้จะต้องเท่ากับ180องศานั่นเองโอเคนะครับ จากนั้นครับข้อนี้นั้นถ้าเราพิจารณานะครับเขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแน่นอนว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้นจะต้องไปเข้ากับสูตรที่จะต้องอาศัยการหาความสูงบริเวณนี้นะครับนั่นก็คือถ้าคุณครูนะครับได้เอาความสูงบริเวณนี้นะครับลากเพื่อมาตั้งฉากและกำหนดให้ตรงนี้คือตัวแปร r เกิดขึ้นนะครับก็จะพบว่าถ้าตัวนี้คุณครูให้เป็นความสูงครับสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับก็จะถูกแบ่งเป็นสามเหลี่ยม2รูปก็คือสามเหลี่ยมบริเวณนี้กับสามเหลี่ยมบริเวณด้านนี้นั่นเองโอเคไหมครับเนื่องจากโจทย์นั้นกำหนดให้ค่า xz นะครับมีค่าเท่ากับ8ดังนั้นถ้าตรงนี้ถูกแบ่งเป็นสามเหลี่ยม2รูปนะครับก็เลยกำหนดให้ความยาวของตรงนี้ครับเป็นตัวหนึ่งเป็น8ลบ a ครับแล้วก็ให้ความยาวตัวนี้เป็น a นั่นเองเพื่อที่จะใช้ในการหาคำตอบต่อไปเดี๋ยวจะมีคำตอบเป็นลักษณะยังไงนะครับเราไปดูคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในโจทย์ข้อนี้นั้นจะต้องมีการหาอยู่ทั้งหมด3 step ด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับโดย step ที่1ครับ คุณครูให้ทุกๆคนนะครับพิจารณาที่สามเหลี่ยม RXY นะครับสามเหลี่ยม RXY ก็คือบริเวณสามเหลี่ยมรูปแรกก็คือบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับจะพบว่าเรานั้นต้องการความยาวของด้าน h แน่นอนเพื่อที่จะเอาไปหาความสูงของรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะใช้ในการคำนวณหาพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเรายังไม่รู้แล้วก็โจทย์นั้นกำหนดให้8ลบ a มานะครับแปลว่าตรงนี้ครับเราจะสนใจที่2ด้านนี้ซึ่งมันก็คือข้ามหารด้วยตรงนี้ก็คือด้านชิดของเรานั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้แทน15องศาครับมาแทนค่าข้ามหารด้วยชิดข้ามก็คือ h ชิดก็คือบริเวณนี้ครับนั่นก็คือ8ลบ a นั่นเองทำการย้ายข้างครับเพื่อนำเอา8ลบ a นั้นคูณไฟเพื่อไปคูณกับแทน15องศา เราก็จะได้ตัวแปร h ออกมาติดไว้เป็นสมการที่ 1 นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นครับเราก็มาพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปที่2ครับนั่นก็คือสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับแน่นอนว่าโจทย์นั้นมีค่า h กับค่า a มาให้บริเวณนี้เราก็เลยเอามาหาค่านะครับซึ่งจะพบว่าตรงนี้กับตรงนี้นั้นก็คือข้ามหารด้วยชิดซึ่งข้ามหารชิดก็คือแทนนั่นเองโอเคไหมครับแทน30ก็จะมีค่าเท่ากับ h หารด้วย a ครับทำการย้ายสมนุครัวอีนาง a ไปฝั่งนี้ครับเราก็จะได้ว่าค่า h ของเรามีค่าเท่ากับแทน30คูณ a นั่นเองนี่คือ step ที่ 1และแน่นอนว่าเรามีอยู่ทั้งหมด2สมการและทั้ง2สมการนั้นต่างมีค่าเท่ากับค่า h ใช่ไหมครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาคำตอบใน step ที่2ต่อกันเลย นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ step ที่2นั่นก็คือการที่เรานั้นนำเอาสมการ2สมการนี้ครับจับมันมาเท่ากันนะครับความหมายก็คือในเมื่อสมการนี้ h มีค่าเท่ากันเราก็จะได้ว่าฝั่งซ้ายตัวนี้ครับเราก็จะต้องนำมาเท่ากันหรือมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับก็จะเขียนออกมาได้ในลักษณะนี้นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นครับเราก็จะทำการนะครับตรงนี้เราก็จะทำการคูณแทน15องศานั้นเข้าไปในวงเล็บแบบนี้ครับก็จะได้ค่าออกมาเป็น8แทน15องศาคูณอยู่กับลบ a ของแทน15องศานั่นเองฝั่งขวามือครับบริเวณนี้แทน30คูณ a นะครับเลยนำ a นั้นขึ้นมาไว้ด้านหน้าก่อนก็จะกลายเป็น a แทน30องศานั่นเองเราจะเห็นว่าตัวแปร a ครับมีอยู่ทั้งสองด้านของสมการครับจึงย้ายฝั่งมาอยู่ด้านเดียวกันก็ทำการ อเซดีเฮบาบารวมกันตัวนี้ครับก็จะกลายเป็นแทน a ของแทน30องศานะครับบวกกับ a ของแทน15องศาเราจะเห็นว่า a ตรงนี้ครับมีอยู่2ที่ซึ่งเป็นตัวร่วมจึงดึง a นะครับออกมาบริเวณด้านหน้าก็จะได้ค่าออกมาเป็นแทน30ก็หาค่าได้1 square root 3ส่วนแทน15องศานั้นเมื่อเปิดตารางก็จะมีค่าเท่ากับ 0.268 นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นครับเราก็จะทำการบวกตรงนี้นะครับแล้วก็นำแทน15องศาที่แทนค่าไว้เมื่อสักครู่นี้แทนฝั่งนี้ด้วยก็จะออกมาเป็นสไตล์ประมาณนี้ครับความหมายก็คือเหลือตัวแปร a ตัวแปรเดียวในสมการนี้ครับจึงทำการย้ายข้างและตัดทอนซึ่งข้อนี้อาจจะต้องใช้ในลักษณะของเครื่องคำนวณเข้าช่วยนะครับเนื่องจากตัวเลขนั้นเป็นค่าประมาณนั่นเองเพราะฉะนั้นค่าของ a ของเรานะครับก็จะได้ออกมาเป็น 2.537 โดยประมาณนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราหาค่า a ได้เราก็นำค่า a ไปย้อนกลับนะครับแทนในสมการใดสมการหนึ่งระหว่างสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้ครับแล้วแก้สมการหาค่า h จะได้ค่า h ออกมาเป็น 1.464 โดยประมาณนั่นเองโอเคนะครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นเราต้องการค่าของความสูงครับเมื่อเราได้ค่าของความสูงแล้วเราเลยจะไปหาพื้นที่โดยประมาณของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้กันคำตอบที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ครับนะครับสำหรับ step ที่ 3 ก็คือ step สุดท้ายก็คือการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม x y z ข้อนี้นั่นเองและแน่นอนว่าข้อนี้นั้นจะเป็นการประมาณพื้นที่นะครับโดยเราจะใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองจากรูปที่เราเห็นนะครับฐานก็คือความยาวบริเวณ xz ซึ่งโจทย์กำหนดมาแล้วก็คือเลข คูณกับความสูงก็คือตัวเลขที่เราหาไว้เมื่อสักครู่นะครับนั่นก็คือ 1.464 ทำการคูณกันตัดทอนบลึบปึ๊บปั๊บออกมาให้เรียบร้อยคำตอบที่ได้ก็จะประมาณ 5.86 นั่นเอง สรุปคำตอบครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้จึงมีค่าประมาณ 5.86 ตารางหน่วยนั่นเองโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจคณิตสกิดต่อมที่ทาง Facebook ไว้ด้วยยังไงถ้าเด็กๆข้อไหนนะครับที่มีปัญหาอยากให้คุณครูนั้นเฉลยหรืออยากให้คุณครูได้อธิบายเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์กันที่บริเวณด้านล่างได้เลยแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ